สวัสดีค่ะ Mummy Tanya ค่ะ วันนี้เราก็พาเด็กๆมาเล่น Fun Park นะคะ จะเห็นได้จากตรงนู้นนะคะ นั่นก็คือ Fun Fair นั่นเอง วันนี้มี Fun Fair มานะคะ ก็เลยพาเด็กๆมาเล่น วันเสาร์ที่ 28 สิงหา 2021 ค่ะ เด็กๆก็เดี๋ยวจะตัดภาพไปให้ดูที่เด็กๆนะคะ นี่ค่ะ Herrscher's Fun Fair อ้าว Steven not wearing his shoes. <laughs> สตีเวนใส่รองเท้าแตะ <laughs> ไม่ได้มองด้วยนะ ไม่ได้มองว่าสตีเวนใส่รองเท้าอะไรนะเนี่ย เสียงดังมากเลย ไม่รู้สตีเวนจะโอเคหรือเปล่า เพราะว่าสตีเวนก็ไม่ชอบเสียงดังๆนะ ดังมากๆก็ไม่ชอบ อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างใน Two children. Let's see. Can I?
You do it.
No, open it.
Wait,
ค่ะ
19. 10.
ค่ะ โอเค Thank you. ก็ที่นี่เขาจ่ายเป็นนี่นะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นกระดาษแบบนี้ค่ะ wristband ก็ 9 pound 99 ประมาณ 400 บาทค่ะ ต่อเด็กหนึ่งคนต่อหัวนะคะ แล้วเด็กจะเล่นอะไรก็ได้หมดเลย ตรงนี้เล่นได้หมดเลยค่ะ เล่นได้กี่รอบก็ได้ ยกเว้นตรงนี้ค่ะทรัมโพลีนที่จะต้องเสียเงินต่างหาก นอกนั้นเล่นได้หมดเลยค่ะ ตาม Daddy กับเด็กๆไปค่ะ มีชิงช้าสวรรค์ด้วยค่ะ ชิงช้าสวรรค์ อ๋อ แล้วก็มีนี่ค่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ลูกโป่งเนี่ยค่ะ มีลูกโป่งด้วย ว่าไงครับ ไปเลยลูก เราจ่ายแบบเป็นแบบ wristband แล้ว เล่นอะไรก็ได้ เล่นกี่รอบก็ได้ แบบนี้จะคุ้มกว่าค่ะ อันนี้ Fun House Daddy กับเด็กๆจะขึ้นแล้วค่ะ ชิงช้าสวรรค์ค่ะ โอ้ยเราไม่กล้าขึ้นนะ เรากลัวความสูง โอ้ <laughs> เอา wave หน่อยลูก wave หน่อย ขึ้นไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย นั่นนะคะ Daddy กับเด็กๆค่ะ <laughs> ขึ้นไปแล้ว อุ๊ย ขอโทษค่ะ เดี๋ยววนรอบนึงนะคะ โอ้ย หม่ามี้ขึ้นไม่ได้นะเนี่ยหม่ามี้กลัวความสูงค่ะ กลัวความสูงค่ะ นี่วนมาอีกรอบนึงแล้วค่ะ <laughs> สูง <laughs> ต่อไปก็ Crazy House ค่ะ สตีเวนไปแล้วจ้า เจมส์ด้วย <laughs> ม้าหมุนต่อค่ะ เจมส์ <laughs> พี่สตีเฟนค่ะ <laughs> โตแล้วก็ยังชอบเล่นนะคะ เจมส์ and สตีเวนค่ะ <laughs> ตอนนี้ค่ะ มินเนี่ยนเนี่ยนะคะอ้าวเจมส์โอ้ fast มากสตีเวน <laughs> fast มากเลยค่ะ นี่ด้วยค่ะเขาเรียกอะไรไวกิ้งเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยหมามีเล่นไม่ได้เลยค่ะอันนี้เด็กๆเล่นไม่ได้นะคะ กลัว สตีเว่นไม่เอาเลยค่ะ ไม่ได้เลยนะ สตีเว่นกำลังจะเล่นทรามโพลีนค่ะ พี่สตีเว่นชอบมากนะคะ ชอบเล่น สูงเลยค่ะ พี่สตีเว่นเขาก็แบบไม่ชอบเครื่องเล่นที่แบบว่า น่ากลัวนะคะ มันน่ากลัว Daddy ช่วยนะคะ Daddy ช่วย ไหวไหมเนี่ย นั่นนะคะเจมส์นั่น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 เห็นไหมเห็นไหม ไหวไหมลูกเจมส์ไหวไหมลูก <laughs> โอ้ยเร็วมากเลย สงสารลูก
I wasn't scared.
<laughs> จะอ้วกไหมลูก
No. Well, good thing I didn't eat too much food, or else I'll get sick.
โอเค Are you okay ไหม
Yeah.
โอ้ย brave มากเลยอ่ะ
I love it. I want to do that again.
Bouncy Castle ค่ะ นี่ Bouncy Castle ค่ะ ค่ะหิวมากเลยมากินฮอทดอกแล้ว
And chips.
เจมส์กินอะไรครับ เจมส์กิน chips ค่ะ หิวมากๆเลยอ่ะ สตีเว่นนั่งดื่มน้ำส้มนะคะ เหนื่อยแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้มา2 ชั่วโมงครึ่งแล้ว คนก็เริ่มน้อยลงแล้วนะคะ หา Daddy ค่ะ หาไม่เจอแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวดูสิ อุ๊ยอุ๊ย Daddy ไปทางนู้นน่ะ ดูสิ ดูดู เดี๋ยวนะคะ Daddy อยู่ตรงไหนเนี่ยเอ้ย <laughs> อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่งเอ้ย <laughs> อยู่ไหนเนี่ย จับภาพทันไหมคะ นี่ <laughs> จับไม่ทัน โอ้ย <laughs> เราจะกลับแล้วนะคะ ตอนนี้Fun Fair ปิดแล้วค่ะ ตอนนี้5โมงครึ่งนะคะ เปิดบ่าย3ถึง5โมงครึ่งแล้วก็ปิด แล้วก็จะเปิดอีกที6โมงค่ะ อันนี้คือเจมเล่นแทรมโพลีนนะคะ ก่อนที่เราจะกลับบ้านค่ะ เจมส์สูงสูงให้อ่ะให้อ่ะ <laughs> สนุกเลยนะคะ วันนี้เด็กๆ สนุกมากๆเลยค่ะ
A few moments later.
โอเคค่ะ Mummy Tanya ก็กับเด็กๆก็จะมาทานข้าวเย็นนะคะ ที่ร้านอาหารที่นี่นะ เหนื่อยมากเลยนะคะ เหนื่อยมากๆเลยวันนี้ <coughs> ตอนเช้าก็ไป sailing club นะคะ ส่วนตอนบ่ายก็ไป Fun Fair นะคะ วันนี้ทั้งวันเลยเชียวนะ กับเด็กๆก็เลย จะต้องมาฝากท้องกับร้านอาหารร้านนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ แล้วก็ อาหารร้านนี้อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ตอนนี้หม่ามี้อยู่ที่รีสอร์ทแล้วนะคะ ดูค่ะ วันนี้ไม่ไหวจริงๆนะ ไป Fun Park มา โอ้เหนื่อยมากเลยค่ะ ทั้งวันเลยอะเลยต้องมาอาหารของรีสอร์ทนะคะ
Yes, when the knives and forks come.
โอเคครับ มาแล้วค่ะ
Oh, that's Stephen's one.
อันนี้ของ
Mine.
ของสตีเวนนะคะ
And mine was mashed potato.
ใช่ ของเจมส์ mashed potato.
Wait, put your knives and forks.
Put the lid on Leslie.
What do you think about the fun fair?
It was fun.
Also too spinny.
<laughs>
I love the two spinny things.
อันไหนสนุกสุดลูก อันไหนสนุกสุด
The most hardest spinny one when I first got on.
<laughs> เออเห รอ
Carousel and the Ferris wheel.
เหรอลูก เออ
Whose meal?
โอเค ค่ะ เดี๋ยว Mummy Tanya ต้องขอทานข้าวก่อนนะคะ
No, do you know the noisy?
แล้วก็จบ คลิป แค่นี้นะ
Mom, do you know the noisy
โอเคค่ะ แล้วคราวหน้า Mummy Tanya จะมาทำอะไรกับเด็กใหม่ก็เดี๋ยว
circle and smoke? And smoke?
อือฮึ
I love that.
Really hot.
โอเคครับ เจมบอก bye bye
You want a spoon as well, love, yeah?
Bye bye. See you tomorrow. Subscribe below, please. And bye bye.